กลับมาติดตามรายการในช่วงสุดท้ายกันนะครับ ปีนี้ครับ 2024 เนี่ยหลายคนก็มองว่าเป็นเทรนด์ดอกเบี้ยขาลง จะเริ่มลงเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้นะครับ ตอนนี้ตลาดอาจจะมองกันว่าสักประมาณกลางปีทางอเมริกาจะเริ่มลงดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่แนวโน้มเนี่ยเป็นขาลงแน่นอน เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องลงทุนกันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปคุยกันกับคุณอิสราพุตานศรีนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบลจ.ดาโอนะครับ อยู่ในสายกับเรานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณอิสราคะ
สวัสดีครับคุณบอยคุณแพนครับ
ค่ะเริ่มต้นนะคะขอมุมมองของดาโอกันก่อนเลยค่ะต่อทิศทางของเศรษฐกิจหรือว่าภาพรวมการลงทุนโลกเนี่ยนะคะในปี 2024 มองไว้ยังไงบ้างคะ
ครับเรามองว่าปีนี้เนี่ย คือถ้าเราดูจาก forecast GDP โลกเนี่ยก็ยังค่อนข้างยังโตอยู่นะฮะอาจจะชะลอจากปีที่แล้วนิดนึงนะครับแต่ก็เป็นแนวโน้มที่ดีที่ ดอกเบี้ยเนี่ยจะมีการปรับตัวลดลงนะครับแล้วก็ inflation เนี่ยก็คงไม่ใช่ปัญหาแล้วล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังมีมุมมองที่ดีกับการลงทุนในหุ้นประเทศที่พัฒนาแล้วอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านอเมริกานะครับแล้วก็ถ้าเป็น sector เนี่ยก็จะเป็นทางด้าน tech นะครับ AI อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับยังเราเห็นแนวโน้มการเติบโตอยู่นะครับแล้วถ้า เป็น defensive หน่อยก็จะเป็นทางด้าน healthcare นะครับ
ครับ
ถ้าประเทศอื่นอย่างพวกทางด้าน emerging เนี่ยเราก็ยังชอบทางด้าน ญี่ปุ่นนะครับอินเดียนะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็เราคิดว่าเวียดนามเนี่ย ก็พอเข้าไปซื้อ ลงทุนได้นะครับแต่อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่งเพราะว่าเขามีปัญหาทางด้านเรื่องการเมืองอยู่พอสมควรนะครับ
ครับ เขาบอกว่าธีมใหญ่ของการลงทุนโลกปีนี้เนี่ยก็จะเป็นธีมที่ดอกเบี้ยจะเริ่มปรับลดลง อันนี้เราเห็นด้วยมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ถ้าสมมุติว่าธีมมันเป็นแบบนี้เนี่ยสินทรัพย์อะไรจะน่าสนใจเป็นพิเศษครับ
ครับจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ว่า พอการที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยมาเนี่ยนะครับเพื่อจัดการกับปัญหาเงินเฟ้อนะครับคราวนี้เนี่ย ถ้าเราดูในเรื่องเงินเฟ้อเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับมันมีการชะลอตัวลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็มีโอกาสที่ทางด้านเฟดเนี่ยจะปรับดอกเบี้ยลงนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูทางด้านภาคการผลิตเองของทั่วโลกนะครับหรืออย่างของอเมริกาเป็นต้นเนี่ยก็มีการชะลอตัวลงแล้วนะครับไม่ได้ร้อนแรงเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็เป็นมุมมองที่ดีนะครับสำหรับการลงทุนนะครับถ้าเราไปดูถ้าบางคนอาจจะกลัวว่าปีนี้จะเกิด recession หรือเปล่านะครับ
ครับ
เราก็ไม่คิดว่าปีนี้จะมี recession นะครับเพราะว่าถ้าเราไปดู ในเรื่องการจ้างงานตลาดแรงงานเองเนี่ยของอเมริกาก็ยังค่อนข้างแข็งแรงอยู่นะครับแล้วก็รายได้ แรงงานเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็มันเป็นไปสะท้อนถึงการบริโภคจับจ่ายใช้สอยในตัวเลข retail sale ก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าแล้วภาวะที่ดอกเบี้ยลงเนี่ย sector อะไรจะได้ประโยชน์ก็แน่นอนว่า Sector ที่มีหนึ่งเนี่ยมี growth นะครับ ปีที่แล้วเนี่ยอเมริกา growth ของทั้งปีเนี่ยของ earning growth นะครับ ถ้าดู year on year แล้วเนี่ย ปรับตัวลดลงนะครับ แต่ปีนี้ตั้งแต่ Q3 Q4 เนี่ยเราเริ่มเห็น growth year on year ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็แนวโน้มที่
ครับ
earning growth ของอเมริกาจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยในแต่ละ sector ขอโทษในแต่ละ quarter เนี่ยก็ยังเติบโตอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอดอกเบี้ยลดลงนะครับ valuation ทางด้านเรื่องPE เนี่ยมันก็จะมีการ re-rate ขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยปรับตัวลงนะครับ บวกกับ earning growth ที่มองไปข้างหน้าเนี่ยยังค่อนข้างสดใสอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยแนะนำทางด้าน sector ที่ได้ประโยชน์นะครับไม่พวก tech เองก็ตามนะครับ แล้วก็ทางด้านอย่างที่เรียนนะครับ ทางด้าน healthcare เองก็ค่อนข้างดีนะครับ
อืม
ในส่วนของทางด้านภาค industrial เองเนี่ยก็ จากตัวเลขการผลิตที่มันชะลอตัวลง เราก็ยังแนะนำให้ระมัดระวังดูก่อนนะครับ ยังไม่ได้ผลีผลามเข้าไปนะครับ
ครับ
ค่ะ เราไปมองถึงกองทุนแนะนำกันบ้างดีกว่านะคะ เผื่อว่าจะให้คุณผู้ชมได้ไปศึกษาเพิ่มเติม มีคำแนะนำด้วยไหมคะ
ครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเรายังชอบ sector ในเรื่อง tech อยู่นะครับ ถ้ากองทุนของเราเนี่ยก็จะเป็นทางด้าน ดาโอ Global Tech นะครับ แล้วก็ตัวที่ performance ค่อนข้างดีเลยเนี่ยก็จะเป็นทางด้านตัว DCAF นะครับ แล้วก็มีอันหนึ่งก็คือ DAO Innova อันนี้ก็จะเกี่ยวกับพวก Innovation นะครับ
ครับ
และทางด้านถ้าเกิดไม่อยากรับความเสี่ยงทางด้านหุ้นเนี่ย ผมก็แนะนำ ตราสารหนี้เนี่ยนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยลงตราสารหนี้ก็ได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็จะเป็นทางด้านดาโอ TR Bond นะครับ หรือดาโอ Alpha Bond 2กองครับ
ก็ลองไปเลือกดูนะครับในส่วนของหุ้นก็อาจจะเน้นหุ้นกลับมาเน้นหุ้นเติบโตได้แล้วส่วนใครที่ชอบความเสี่ยงน้อยๆหน่อยก็ตราสารหนี้ก็อาจจะได้2เด้งทั้งดอกเบี้ยขาลงที่จะทำให้ราคาหน้าตั๋วเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ดอกเบี้ยปัจจุบันก็ยังอยู่ในระดับค่อนข้างสูงด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณอิสรานะครับ
ครับ ใช่ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับใครสนใจเรื่องกองทุนนะครับก็ติดต่อบลจ.ที่ท่านชื่นชอบนะครับหรือติดต่อทางบลจ.ดาโอก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ